อาหารเช้าแล้วครับ ไม่เป็นไร
ตานี่
ผมเตรียมมาให้แล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเสิร์ฟให้ข้างบนก็ได้ครับไม่ต้อง
ใจร้ายจังเลย
ฉันไม่หิว
โอ้โห
โอ้
ตู้มาก
อุตส่าห์ทำเมนูโปรดพ่อครัวเยอะเลยนะครับ ฉันพูดชัดเจนแล้วนะ
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
สงสาร
เอาไปให้ด่างลูก
มามากินเอามานี่
โอเค จะให้ด่างค่ะ
ถ้าเสียดายก็เก็บไว้กินเองป่ะ
ปากแบบนี้พ่อครูต้องโดน
ไม่งั้นก็เอาไปให้ด่างมัน
เอาให้แม่
ด่างกินแซ่บไม่ได้ แต่หมาม้ากินแซ่บได้
มามากินเอง
ดูแกงดิแกงหน่อไม้อ่ะ
ด่างจมูกบวมพอดีเผ็ด
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
จำคำนี้ไว้เลย
อย่ามานะ
จดไว้แล้ว
มันมีจดแล้ว
จดใส่บัญชีก่อนทดไว้
ทดไว้